แล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านและท่านผู้ชมนะคะ ดูซิรถตุ๊กๆมาทำอะไรเนาะนี่เข้ามาผิดซอยนะคะ เข้ามาหลังร้านนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
แบบว่าหายใจไม่สบาย
โอ้โหแม่คำใสก็สีส้มทั้งตัวเลยนะ
เรียบร้อยแล้ว อุดมสมบูรณ์นะคะ
ตัดเองเย็บเองใส่เองเลยนะคะ สุดยอดเลยนะคะ ร้านแม่คำใสเนาะ
ลืมเปิดซะ สีส้มนะคะนี่
เดี๋ยวมาดูนะคะ ขายยังเนาะ
ขายมะแตงครับ
เอาหมักแตงคือเกาสมบ่มีบ่สมพักนะ
ผักมันบ่ค่อยมีครับอืม
โอ้ ยเนาะ
ไปหาตลาดก็บ่มี
โอ้ยหมักแตงรุ่นนี้ล่อมป้อมแล่มแป้มดีเนาะ ว่าพอดีแซ่บ
มะแตงเก็บมื้อเช้านี่เหรอ
จ้าพอดีแซ่บละ
อ่อนดี
ตรงไหนตรงนี้บ่ อันนี้หลายกว่าหมู่บ่
เรียกเอาเลยถุงละ20ก็เรียกเอา
เอออันนี้มันน้อยๆล่อมป้อมแล่มแป้มก็หลายกว่าหมู่เนาะเพราะมันก็ละแซ่บอยู่ด้วยล่ะ
ของได้หลาย
อุ้ยถุงไหนก็เป็นตาแซ่บตัวนี้อุ้ยถุงนี้แห้งหลายกว่าหมู่
เอาเลย
ป๊าด20
เอาเลยครับ
บาทพี่น้อง
ไม่ไรก็อยู่ร้านค้าตลาดย่างตลาดพุ่น
แมนอีหลีเบิ้งแน่เสือ20 บาทนี่แหม
ร้านค้าบ้าน
เต็มถุงยัด
ร้านค้าบ้านจำปาก็บ่ได้หลายปานนี้ดอก
ตัวนี้ก็คักเลย
คักเนาะอุ้ยคักสู้ถุงนั่นล่ะงามสู้ถุงล่ะยาย
ตัวนี้แตง
ป๊าด
งาม
คิดฮอดยายข่อยเห็นยายเจ้าแล้วข่อยคิดฮอดยายข่อยเจ้าบัดแข็งแรงปลูกหมักแตงก็ยังได้ขายอยู่เนาะ
บ่ได้เมื่อจักเทื่อบ่
บ่ค่อยได้เมื่อดอก
โอ้
อันนี้เพิ่น
มีรถมาขายของขายอะไรดา
ลูกน้องเช่าเบิดบ่
โอ้ยเมืองเสือหมักแตงแม่ถุงละ20 บาท กินเบิดทั้งครอบครัวก็ไม่หมดเลยนะเนี่ย
ป๊า ด
ได้
ทำไมเยอะแท
ได้หลาย้ก็ร้านค้าพุ่นแหละ
ทำไมเล่าแน่
จ้าเอ้า
นั่น
อันนี้ของข่อย 20 บาท
ถุงละ 20 บาทนะฮะป๊า
นี่ของข่อยเหมาแล้วถุงหนึ่งได้กระสอบ
ด
ฮะ
หนึ่ง
เจ้าเขาว่าถึงทางมัน
ไปอ้อมไปพุ่น
เจ้าก็เคยมาอยู่มันจะออกมาหันได้อะนะนี่เพิ่นไป
ไปอ้อมไปพุ่น
คุณตามาผิดซอย
คุ้นดิน
ไป
อ้อม
เพิ่นไป
ผิด
ไปไหม
คุ้นดินแต่เก่าอันผม
ไป กลับหลังคนละ
มาพี่ฮะ
กลับ
กลับอ้อมไปไหมเบ้คำใสก็สิซื้ออยู่
เออจะกลับมาทางพี่ละ บ่เคยเข้ามาอยู่เพิ่นคุ้นดินตะกี้มันก็ออกพุ่นได้นะ
ไป
เออจะกลับ
ไหม
ไปทางหน้าบ่นี่
จ้ากลับมาทางหน้า
ครับครับครับขอบคุณครับ
ไปต่อไปตาจะได้มาทางนี้
เออ
ตายอยู่ตรงนี้
ไปนะคะ กลับมาใหม่นะคะ เข้าผิดทางนะนี่เข้าหลังร้านนะคะ นู่นล่ะค่ะอ้อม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 นะคะ เพราะว่าเข้าผิดซอยนะคะ มาแล้ว
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ โอ้ ใครมารถตุ๊กๆแต่เช้าเลย โอ้ แม่ค้าประจำมาแล้ว คุณยาย คุณยายมาขายอะไรเนาะ
ไปเลือกเอาแม่
แม่คำสายคุณยายมาขายอะไร
เดี๋ยวจะซื้อ
ไป เลือกไปเลือกปากแป
ฮะ
ปากแป
ภาคแป
ค่ะ
ตัวเถือกบ่
ตัวผู้
โอ้ คุณชายแปร
เป็นคุณไส้แปะละติ
คุณชายแปร
ยัง
คุณชายแปร
ไม่ใช่ชื่อเสือเนาะ
เดี๋ยวแม่คำใสจะมาเลือก
คุณชายแปรอ้วน
คุณชายแปรก็อ้วนนะอยู่ดีกินดี
คุณชายแปรอยู่ดีกินดี
เอามาจากที่ไหนคุณยาย
ห้วยน้ำเที่ยงเลยครับ
คุณยายปลูกเองที่ห้วยน้ำเที่ยงนะครับ
ห้วยน้ำเที่ยง
บรรยากาศวันนี้นะคะก็ดีเนาะ อุ้ยดอกไม้ตรงนั้นออกดอกอีกแล้วนะคะ อุ้ยแม่ดาเห็นต้นมะขอก็เปรี้ยวปากทันทีเลยนะคะ อยากจะกินนะคะเขาบอกว่าเป็นผลไม้ เป็นผลไม้ทิพย์นะคะที่อยู่ที่วังปู่เนาะ เห็นบอกว่ากินแล้วจะหาย โรคหายภัยนะคะ โอ้ยเดี๋ยวแม่ดาจะไปเอามากินก่อนเด้อพี่น้องเด้อไปขอเพิ่น ขอปู่มากินก่อนนะคะ มาดูดอกไม้ก่อนนะคะ FC พามาดูดอกไม้ แม่ดาซื้อแล้วนะคะแตงเนาะมาดูดอกไม้นะ อุ้ยหญ้าก็ขึ้นหกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้โหดู พากันซื้อนะคะตายาย สองท่านนี้นะคะน่ารักมากเลยนะคะปลูกถั่วปลูกแตง มาขายเนาะ ก็เข้ามาขายนี่ประจำนะคะเราก็ช่วยซื้อเพราะว่าแกขายถูกนะคะ20 บาทกินได้ทั้งบ้านเลยนะคะ20 บาทกินได้ทั้งโคกหนองนานะคะ เราจะ แก้ไขได้อย่างไรนะคะในเมื่อเพี้ยแป้งนะคะเต็มไปหมดเลยนะคะมีหน้าละดอกไม้แม่ดาถึงไม่ออกดอกนะคะเนาะเพี้ยแป้งเต็มหมดเลยจะแก้ไขอย่างไร FC ช่วยบอกหน่อยนะคะคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะนี่ เห็นไหมกำลังจะมีช่อดอกแต่ว่าถ้าเพี้ยอ่อนกินแล้วมันก็คงไม่งามนะคะ มันก็คงไม่ออกดอกดูต้นของมันนะคะ ดูต้นของมันก็เจริญเติบโตดีอยู่นะ เจริญเติบโตดีอยู่แต่ว่า ช่วงนี้นะมดนะคะมด แล้วก็แมลงนะคะเยอะ ส่วนดอกอันนี้นะคะ เขาเรียกว่าบานชื่นแคระนี่ก็สวยนะคะสวยทุกสีสวยทุกดอกเลยนะคะ สวยทุกสีสวยทุกดอกแล้วแม่ดาก็หว่านเพิ่มเติมอีกนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราต้องเก็บนะคะ เก็บหว่านใหม่เนาะ กำลังออกดอกก็สวยเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็นี่นะคะรักแรกพบนะคะ คุณตาคุณยายก็ขายแล้วก็ไปแล้วนะคะเราก็ช่วยซื้ออุดหนุนตลอดประจำนะคะ แม่ดาก็เป็นลูกค้าเจ้าประจำนะคะแตงนะคะพอดีแตงเก่าหมดไปนะคะตายายก็มาขายนะคะเราก็ซื้อไว้กินอีกเนาะ ต้นดอกรักแรกพบนะคะเนาะ แตงนะคะ ผัดก็ได้นะคะตำก็ได้ เนาะหรือว่าต้มจืดแตงก็ได้นะคะ เดี๋ยวมาดู โอ้อยากจะไปดูเห็ดนะเห็ดออกหรือยังเนาะเห็ดละโงกของเรา เดี๋ยวไปดูเห็ดผึ้งทางนี้นะคะ FC ออกดอกสวยจังเลยค่ะ สีแจ่มมากเลย อยากให้เมล็ดพันธุ์มันหล่นลงไปอีกเหมือนเดิมเนาะ มันจะได้ขึ้นมาแบบสวยงามนะคะ FC แต่ว่าแม่ดาก็หว่านอยู่นะ ไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างที่ขึ้นมาเนาะเราก็คอยดูนะคะ โอ้เจอแล้วเห็ดนะคะ เห็ดอะไรเนี่ย โอ้เห็ดอะไรเอ่ย โอ้ยเห็ดเป็นสีๆนะคะ FC เอ้า อันนี้คือเห็ดอะไรแล้วเนี่ย โอ้ย เห็ด สีชมพูนะคะ มีเต่าทองด้วย โอ้โหคุณนายตื่นสายนะคะ แม่ดาจะเอาคุณนายตื่นสายนี่แหละค่ะ ไปขยายพันธุ์เนาะ ไปขยายพันธุ์นะคะ เพราะว่าปลูกตรงนี้ มันไปไม่ได้ค่ะ มันปลูกในกระถางแคบๆเนาะ มันไปไม่ได้นะคะ เราต้องเอาไปขยายพันธุ์ ที่มันกว้างๆโล่งๆเนาะ มันจะได้สวยงามนะคะ ดอกบัวนะคะ ดอกบัวก็มี แมลงนะคะ เช้าๆก็จะบาน เย็นๆก็จะหุบนะคะ ดอกบัวนี้มีความพิเศษนะคะ ดอกบัวสวยงามเนาะ อุ้ย ดอกไม้ คุณนายตื่นสายก็สวยนะคะ มีสลับสีนะคะเนาะ มีสลับสีเนี่ย เดี๋ยวเราไปหาเห็ดผึ้งกันนะคะ FC นี่แหละ ต้นนี้แหละ เห็ดผึ้งกำลังออก โอ้โห ดอกไม้นี่กำลังบานอีกแล้วนะคะ อ้าว มีแมลงอะไรเนี่ย ที่มาคอยดูดน้ำหวานนี่ มาดูเห็ดผึ้งกัน อ้าว ปีนี้เห็ดผึ้งไม่เห็นออกเลยนะคะ FC ปีที่ผ่านมานั้นออกเยอะเยอะ ไป เดี๋ยวเราไปดู ปีแต่ก่อนนะออกเยอะนะต้นนี้นะ ยังมีเจ้านกน้อยนะคะ มาดูดน้ำหวาน นี่ อยู่ที่ต้นรักแรกพบนะนี่มาดูดน้ำหวานเลยนะ FC อ๋อ แสดงว่ามันมีน้ำหวาน นกที่ชอบดูดน้ำหวานนะคะ อันนี้ดอกกุหลาบแดงนะคะ ดอกกุหลาบแดงช่อเล็กเนาะ มาจอบเบิงเห็ดก็ยังไม่มีเนาะ ยังไม่ขึ้นเลย ของเราขึ้นแล้วรอบหนึ่ง รอบสองยังไม่ขึ้น สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ